สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของตอนยอนนะคะ วันนี้เราจะมา react เพลงใหม่ล่าสุดของพี่สาว เอแคร์ จือปากค่ะ ซึ่ง เอ็ม วี นี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรตินะคะ ได้ร่วมแสดงด้วย แล้วก็พี่ เอแคร์บอกเลยว่า ตอนว่างมามาถ่าย เอ็ม วี กันเดี๋ยวรับบทเป็นนางเอกเลย ถ่ายต่อ ซีนเด่นด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เอ็ม วี ออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย ไปดูเหอะ ไป สวยมาก โลโก้สวยด้วยอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
โยชินะคะ โยชิ เออ ขอ ไป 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 ร้านส้มตำหอแตงโม ไปกินมาแล้วอร่อยมาก เออไอ้ไอ้ คนไหน โห ออร่าเหรอ
น้องบอกว่าจะจับจริงจ่าไอ้บ้า
ป้าจือเต้นแรงนะเนี่ย อ้ออ้ออ้อ
มันจ้าไฟหน้าน้องอันใหญ่มากๆพี่แสบตาพี่แสบตา
เออ
มันละเกินละเกินละเกินไปไหม
อ่ะ
มันละเกินละเกินละเกิน
มันละเกินละเกินเกินไปไหมอ่ะ
ใจอ่ะคนนี้เลยคนนี้เลยมันใช่
เออ
แบบนี้เลยที่อาบน้ำ
อุ้ย
ผู้ใดนอน
คนนี้ต้นเป็นพระเอกวีเหรอ
ไฟหน้าน้องยิ่งกว่าซีนอน
เอ้ยเอ้ย
มันสว่างจังโว้
อ่า
ช่วงล่างนั้นก็ดูบัมบัมแบบว่าปวดจำมั่มยังสะบัดจังเลย
อ้าว เซรั่มนาคา เออเออเออ มันจ้า
น้องบอกว่าจะจับจริงจ่าไอ้บ้าไอ้บ้า
สวยมาก
มันจ้ามันจ้าไฟหน้าน้องอันใหญ่
โห อุ๊ย ว้ายสนุกแล้ว สองวิ เออเออเออ โห
อ่า
เลือดอันข้างหลังอะ
เธอมีแฟนแล้วไงก็เพราะผมยังไม่ตรงตอนที่ผมเดินผมก็ยังเดินไม่ตรงอ่ะก็จะบอกให้ใช้ใจแลกใจหน่อยเธอลองเปิดใจมาให้ผมได้ชมมันจ้าเหลือเกินคืนนี้ได้มงเพราะคนไม่รวยเธอก็
ไหน ไหนวะ คือรอดูตัวเอง
กว่าที่จะคมนี้ผมงมมาตั้งนานและถึงแม้จะกังวล
แต่ก็ไปฝั่งนู้นบ้าง
จะอยากได้ลมพาไปขี่จักรยาน
ไหนวะเอ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่
มันเหยียบระยางพาเธอไปลอยอยู่ท่าอากาศยานให้เธอใส่ชุดนักเรียนเดี๋ยวผมเป็นศาสตราจารย์
เออ
หืมซาดิสเหมือนกับเธอหลุดมาจาก cinematic เอาน้ำแข็งใส่กระติกผมว่าเธออยากจะจิบอยากจะเป็นแฟนหรืออยากเป็นเพื่อนสนิท
เออ นี่คือสวยโดดอ่ะ
เกิดเป็นผู้ชายผมก็คงต้องไว้
ไหนกูวะ
บอยเพราะว่าผมคือ nice guy และเธออย่ามาทะลึ่งเดี๋ยวจะกระทืบไม่ตาย
ว้าย ออร่าออร่าแบบจ้ำม่ำออร่าแบบสวยแซ่บ ไหนมีอีกไหม แล้วฉันกับบุญรอดอยู่ไหน ฉันฉันฉันกับบุญรอดอยู่ไหน
ยกให้น้องไปหมดทั้งใจ
อ่ะอ่ะ เออเออเออ อุ๊ย แรง วุ้ย ว้ายว้ายซีนใหญ่มาก โว้ เจ๊ มัน ลองหนึ่งโลกมาก อ่ะ มันจ้า พี่สตาร์ สวยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ถ่ายเจาะมากอ่ะ แม่โลโก้บังหนู โลโก้บังหน้าหนูอ่ะ เออเออ ว้ายฉันสวยนะเนี่ยขึ้นกล้องนะเนี่ย เลิศแม่ ก็ โหเกินคาดนะเนี่ยถ่ายเจาะเวอร์อะ แต่ อะไรนะสายฝอ เราไม่มี ไม่มีเราเหรอ <laughs> เราไม่อยู่ในหมวดหมู่ไหนเหรอ ออร่าแบบสายฝออ่ารถคันแรกซึ่ง เลิศมาก มีออร่าสายฝอ แล้วก็ออร่าแบบจ้ำม่ำ แล้วก็ออร่าแบบสวยแซ่บ หนูกับบุญรอดออร่าแบบไหน ฮะ ก็นะคะ enjoy สนุกสนานไปถ่ายไปร่วมด้วยช่วยกันถ่าย เอ็ม วี กับ พี่เอแคร์นะคะ ก็ปังน่ารัก happy อุ้ย ตอนแรกนึกว่าจะแบบเห็นเป็นวุ้นหรือเปล่าแต่จริงๆคือโอ้โหเด่นนะเนี่ย ก็นะคะใครที่ยังไม่ดูก็ไปติดตามดูกันด้วยนะคะตั้งใจทำมากฮะจะไม่ได้ทำ กับออร่าโดยพี่เอแคร์นะคะ